อร่อย แซลมอนนะคะ หั่นเอาหนังออกค่ะทุกคน เพราะว่าจะทำต้มยำนะคะ ชอบผักค่ะ ชอบใส่ให้หมดเลย ก็จะมีหัวหอมนะคะ แล้วก็มะนาว มะเขือเทศ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะต้นหอม ผักชีค่ะทุกคน ใบกะเพราค่ะ ใส่หมดเลยแล้วที่ขาดไม่ได้นะคะ ต้มยำก็ตะไคร้แต่ไม่มีใบมะกรูดนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหานี่ก็จะเป็นกระเทียม แล้วก็พริก ขาดไม่ได้ค่ะทุกคนเห็ดนะคะ วันนี้แม่จะทำต้มยำค่ะทุกคน ต้มยำแซลมอนนะคะ แบบรสจัดจ้านอีกแล้วค่ะ นี่ ต้มน้ำเดือดๆนะแม่ก็จะใส่นี่พริกกระเทียมที่ปั่นไว้นะคะ ทุกคน รวดเร็ว ตะไคร้ใส่ก่อนเลย หอมค่ะทุกคน หั่นเป็นชิ้นใหญ่ อยากจะบอกว่าเวลาต้มสุกแล้วมันอร่อยมาก มันหวาน แม่ชอบผัก ใส่ผักเยอะๆ แล้วก็มะเขือเทศค่ะทุกคน ใส่ลงไปค่ะทุกคน เรียบร้อย หอมมากค่ะทุกคน เกลือ น้ำปลาค่ะทุกคน เผ็ด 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 แม่ใส่มะนาวก่อนนะคะทุกคน แม่ใส่ผักเยอะมาก เพราะว่าดับกลิ่นคาวแล้วก็ทานหมดเลยค่ะทุกคน ชอบทานผัก เรียบร้อย หอมมากค่ะทุกคน ขอชิมก่อนนะ แม่ทานคนเดียว แม่ขอช้อนชา ใช้ช้อนนี้ มันรสชาติดีมาก มันกลิ่นหอมมะนาว กลิ่นหอมผัก อร่อยมาก ไปทานกับข้าวสวยค่ะทุกคน ไปแล้วค่ะ อร่อย